พี่น้องมาดูนะครับเนี่ยงัว เนื้อนะครับยังขายดีนะครับนี่ใช่พี่น้องเบิ้งนะครับเปรียบเทียบไปพร้อมกันนะครับ งัวเนื้อตัวนี้ ตลาดต้องการนะครับนี่ตลาดต้องการ เดี๋ยวสองตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นงัว ร้อยเลี้ยงนะครับตัวใหญ่กว่าตัวนี้อีกพี่น้อง แต่ราคาถูกกว่าตัวนี้นะครับเนี่ย เพราะว่าตัวนี้เนื้อหลายกว่านะครับสูงแค่ร้อยสิบเองนะครับ เมตรน้อยๆนะครับนี่ แต่เบื้องเนื้อเขานะครับเป็นงัวไทยนะครับ เนื้อเขาหลายกว่าเยอะกว่านะครับ ได้ราคาดีกว่านะครับมีราคาซ้ำ นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะถ่ายเบื้องนี้ถ่ายมาแล้วครับนี่ครับนี่ ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงอ่าข้าวสากนะครับข้าวสากของ คนอีสานนะครับคนอีสาน คนลาวนะครับเนี่ย เป็นข้าวสากลาวนะครับเนี่ย ทำให้งัวไทยนี่ขายดีนะครับ แต่เป็นครอบครัวใหญ่แน่ก็สิเอาหมื่นน้อยๆนะครับ แต่เป็นที่หาหลังคาก็สิประมาณห้าถึงเจ็ดพันบาทนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งงัว ลอยเลี้ยงนะต่อไปนี่สองตัวนี่ครับเดี๋ยวถัดไปนี่นะครับนี่ นี่ผมนี่ย่างไปแล้วครับนี่ นี่ สูงร้อยสามสิบนะครับนี่ถึงร้อยสามสิบสองสามสิบสามนะครับนี่ นี่ ยิ่งตัวซ้ายมือนี่ร้อยสามห้าซ้ำพี่น้อง เป็นงัวสิบสามสิบสี่เดือนเลยล่ะนี่สิบสามสิบสี่เดือนนะครับอีกสองสามเดือนก็เป็นสัตว์ได้สมแล้ว เขาให้หมื่นเอ็ดนึงครับนี่หมื่นเอ็ดหมื่นสองนะครับนี่ตัวใหญ่ๆนี่ คือเนื้อหน่อยก็ตัวเมื่อกี้นะครับนี่ เนื้อหน่อยก็ตัวเมื่อกี้นะครับนี่ได้หมื่นเอ็ดหมื่นสองนะครับ นี่สูงกว่ากันหลายครับนี่ คือมือนี่ก็เป็นซื้อเนื้ออะไรเด้อครับเด้อนี่ อาจจะเป็นแนวทางนะครับอาจจะเป็นแนวทาง เนี่ยก็พี่น้องหันมาซื้องัว อ่ามุนนะครับเลี้ยงไปก่อนเป็นงัวผูนะครับมากกว่า นะครับงัวผู อ่าต่อไปจะพูดถึงนะครับตลาดขายดีนะครับ อาจจะมีประโยชน์นะครับมาต่อพ่อค้านะครับ หรือคนเลี้ยงนะครับอาจจะเป็นแนวทางก็ได้ นะครับ ตลาดขายดีนะครับเป็นตลาดส้มป่อยน้อยพี่น้อง ถามนายห้อย เที่ยวเขามาขายในนะครับนายห้อย สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะครับถามได้นะครับ เป็นตลาด ต้นทางนะครับ ซื้อไปทำกำไร ได้พี่น้อง ซื้อจากส้มป่อยเนี่ยเขาก็ไปขาย กันทรลักษ์วันเสาร์นี่ครับ ไปขายอำเภอวารินวันอาทิตย์นี่สิครับนี่ เป็นตลาดที่ซื้อไปขายต่อเพื่อทำกำไรได้นะครับ ราคาไปต่อได้พี่น้อง นะครับตลาดส้มป่อยน้อยพ่อค้าเขาหลายพี่น้อง เนี่ยพ่อค้าภาคกลางกัมพูชาเวียดนาม มาเลเซียพวกนี้เข้านะครับ อ่าเป็น พ่อค้าเข้ามาแล้วเป็นงัวที่ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์สำหรับพ่อค้าพี่น้อง อย่างมาเลเซียยกตัวอย่างนะครับเพิ่นมาซื้อเล่จังซี่ก็เล่ก็มีนะครับแม่เล่หมื่นกว่านะครับ พ่อค้าเพชรบุรีมาซื้อวัวผู้นะครับหมื่นกว่านะครับ สิบห้าถึงยี่สิบเดือนเนี่ยก็มี งัวให้พ่อค้านะครับพ่อค้าก็เลยเข้าหลายนะครับ อย่างเวียดนามก็ฮู้แล้วว่าตลาดนี้เป็นตลาดต้นทางนะครับ นายฮ้อยซื้อจากนี่แหละครับไปขายต่อเวียดนามก็เลยมาซื้อ ต้นทางคือกันพี่น้อง เวียดนามก็มาซื้อต้นทางกัน คือตลาด ส้มป่อยน้อยพี่น้อง แล้วอีกกรณีหนึ่งคือ อยากขายออกตัวนะครับอยากขายขาดทุนนะครับ ตลาดนี่ก็มีพ่อค้าซื้อพี่น้อง ตลาดอื่นนี่ไม่มีพ่อค้าซื้อนะครับ ตลาดอื่นนี่ ถึงมีก็มีหน่อยนะครับมีบ่หลายนะครับถ้าอยากขายออกโตขายขาดทุนเนี่ย แต่ถ้ามาตลาดส้มป่อยน้อยเนี่ย มีพ่อค้าซื้อพี่น้อง เนี่ยอยากขายขาดทุนขายออกตัวนี่ตลาดส้มป่อยน้อยนะครับ มีพ่อค้าซื้อพี่น้อง นะ ที่เฮ็ดคลิปนี่ขึ้นมากอะ คิดว่ามีประโยชน์นะครับก็เลยเฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่าผมถามอ่ะ น้อง นายฮ้อยหลายๆคนนะครับนี่ นี่คือตลาด ซื้อไปทำกำไรกับตลาดนี่นะครับ อยากขายออกตัวขายขาดทุนกับตลาดนี่แหละครับตลาดส้มป่อยน้อยนะครับ นะ เพื่อจะเป็นแนวทางพี่น้องแนวทางสำหรับพ่อค้าแนวทางสำหรับ อ่าพ่อค้ารู้นะครับพ่อค้ารู้พ่อค้า สุรินทร์ ศรีสะเกษอุบลเนี่ยรู้นะครับก็มาเอาอยู่นี่นะครับ ส่วนคนเลี้ยงก็เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ นะ คันอยู่บ่ไกลพี่น้อง เจ็ดสิบแปดสิบโลนะครับหรือว่าร้อยโลก็มาได้นะครับ เพราะว่ามีพ่อค้าจาก เดินทางมาร้อยโลนะครับจาก อำนาจเจริญหมู่นี่นะครับสารคามหมู่นี่ครับ มาเอาอยู่ส้มป่อยน้อยครับ เนี่ยยโสธรหมู่นี่แม่นหมดนะครับ มาเอาอยู่ส้มป่อยน้อย ตัวนี้บรรยากาศอ่าบรรยากาศร้อยเลี่ยงนะครับซื้อ แม่ลูก เจ็ดพัน นะครับให้ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ก็สิจบๆอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง งัว แม่ชาวบ้านเขาก็ถือแค่หมื่นกว่านะครับ แม่ลูกว่าสาวกับหมื่นกว่าแล้วก็ไต่หมื่นนะครับ นะ เนี่ย เฮ็ดคลิปอ่าบอกพี่น้องนะครับนี่ มาพี่น้อง พูดถึง อ่าเวียดนามจังหน่อยเนี่ยนะ เวียดนามนี่ส้มป่อยน้อยเพิ่นซื้อหลายนะครับซื้อหลายซื้อหลายเพราะราคางัวก็ ต่ำกว่าทุกตลาดนะครับไปขายไปทำกำไรได้นะครับนี่ ส้มป่อยน้อยซื้อหลายอยู่ แต่กันทะลักนี่บ่ค่อยหลายนะครับอ่าซื้อเห็นยี่สิบกว่าตัวตอนผมนับอยู่ตอนนั้นก็สายๆแล้วครับเก้าโมงกว่าเกือบสิบโมงแล้วนะครับ ก็สิได้ประมาณ อ่าสิบล้อหนึ่งนะครับยี่สิบห้านะครับประมาณยี่สิบห้านะครับ มาหกเจ็ดเจ้าก็ได้คนละหกเจ็ดตัวเองครับ นะครับได้คนละหกเจ็ดตัวเอง อาจจะไปเอาอยู่วารินก็ได้นะครับ วันอาทิตย์พี่น้อง ถ้าเป็นทายก็เป็นทาย ผมได้พูดคุยครับนายฮ้อยนะเพิ่นว่าถ้า งัวก็สิวนอยู่สามตลาดนี่ครับภาคอีสานนี่ครับตอนล่างนะครับ ถ้าเป็นทายก็สิเป็นงัวตัวเก่าๆนะครับนะเพราะเพิ่นเอาไปขาย ซื้อจากส้มป่อยแหละครับต้นทางไปขายกันทะลักแล้วเขาวารินนะครับอ่า อันที่ทายเป็นงัวตัวใหม่ก็สิเป็นมาจากทางห้วยฝ้ายนะครับทางอุบลนะครับ ตะการพี่น้อง นะแต่ถ้ามีโอกาสก็สิไปให้พี่น้อง ช่วงนี้ก็ยังบ่ได้ไปนะครับอำเภอวารินชำราบ นะก็อยากไปอยู่พี่น้อง บรรยากาศ ความหลากหลายมีครับเพราะว่าเป็นตลาดใหญ่พี่น้อง ยังมีโอกาสจะไปให้ ในช่วงมาช่วงมือนี่ก็ยังติดนะครับยังมี ภาระต้องดูแลต้องรับผิดชอบอยู่ก็เลยเดินทางไกลบ่ได้พี่น้อง นะ อ่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ